พวกนี้เป็นต้นไปอาจารย์จะสอนวิธีใช้ยามอัตการมาดูดวงชะตาเลขเจ็ดตัวเก้าฐานเป็นนาทีต่อน,นาทีวันนี้ก็มาเรียนกันก่อนว่าเราจะต้องจับตรงไหนเรียนตรงไหนเพราะว่าอาจารย์จะเวลาเริ่มเดี๋ยวอาจารย์จะไม่ย้อนกลับมาสอนพื้นฐานนะคะอาจารย์จะไปเลยตีไปเลยเพราะฉะนั้น วันนี้ทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าเ,เราจะจับจุดจับตรงไหนได้นะตัวแรกเนี่ยเมื่อเราได้ดวงชะตามาแล้วเนี่ยเราก็เอาดวงชะตานั้น,นมาเป็นหลักนะคะอย่างไรก็ต้องอาศัยดวงเป็นหลักเอาดวงชะตามาเป็นหลักหลักในการนั่นก็คือ วันเกิดเนี่ยตัดสินกันเมื่อเวลาหกนาฬิกาหนึ่งนาทีทุกเช้าเปลี่ยนวันเดือนเกิดเนี่ยตัดสินเมือ่อขึ้นหนึ่งค่ำของทุกๆเดือนเปลี่ยนเดือนปีเกิดใช้ปีนักศัตริ์เนี่ยตัดสินเมือ่อขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้ไม่ถึงเดือนห้าเราจะไม่เปลี่ยนปีนักษัตริ์เพราะนั้นตรุษจีนี่ย กับปฏิทินสากลน,น่ยจะไม่เหมือนกับเลข7ตัว9ฐานนะคะเลขเดตัว9ฐาน,นะะฐานใช้ขึ้น1คับเดือน5เอามาใส่แล้วในแต่ละฐานเนี่ยฐานที่หนึ่งเนี่ยได้จากวันเกิดเนี่ยก็จะใช้จอดวันพยากรณ์จอดวันเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาฐานที่1เนี่ยมาจอดวันนะคะมาเป็นจอดวัน เวลาเราบวกเนี่ยฐานที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะบวกลงมาในแนวดิ่งนะคะเราจะบวกลงมาในแนวดิ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ได้กำลังพระในฐานที่สี่นะคะกำลังพระตัวเนี้ยะจะเป็นตัวตัดสินว่าความดีเร็วของวัดนั้นเป็นยังไงนะคะในในวิชาเลขกจิตตัวเก้าฐานเนี่ยเมื่อ เราดูพยากรณ์จอดวันเราใช้ฐานที่หนึ่งคู่กับฐานที่ห้าฐานที่หนึ่งเนี่ยเป็นวันเสาร์ถูกไหมคะฐานแรกเนี่ยฐานอตตะเนี่ยเป็นวันเสาร์หินะเป็นวันอาทิตย์แล้วก็ธันดังเป็นวันจันทร์ปิตาเป็นวันอังคารมาตาเป็นวันพุทธ โคาเป็นวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ก็คือมัชชิมะเห็นไหมคะ,ะเราลากลงมาแต่เวลาเราเอาเวลายามอัตการใส่เข้าไปเราต้องดูยามค่ะนะคะเราไม่ใช่ยามเสาอยู่ที่อัตตะไม่ใช่ค่ะนะคะอันนี้ต้องตัดออกไปเลยนะอาจารย์เห็นหลายคนเขียนผัง เวลาของวันเนี่ยเริ่มหกโมงอยู่ที่อัตตะไม่ใช่ค่ะถ้าจะใช้ยามอตตการพยากรณ์เนี่ยวันไหนก็ต้องเป็นยามนั้นนะคะวันไหนวันจันทร์ก็ต้องยามจันทร์ขึ้นก่อนก็ต้องไปหาดาวจันทร์ว่าอยู่ในพบไหนเห็นไหมคะไม่ใช่วันจันทร์เอามาขึ้นที่ธนงังไม่ใช่ค่ะ นะคะนี่คือวิธีทายด้วยยามอตตการต้องเข้าใจก่อนนะคะต้องเข้าใจก่อนเข้าใจก่อนเนี่ยอันนี้คือยามอัตการนะคะจาไว้นะคะยามอตตการเนี่ยหน้าเนี้ยต้องแคปหน้าจอแล้วเรียนเลยค่ะนะคะแต่ละวันเนี่ยจะขึ้นด้วยยามประจำวันวันอาทิตย์ขึ้นด้วยหนึ่งหกสี่สองเจ็ด ห้สลงท้ายด้วย1ทุกครั้งนะคะจบลงด้วยวัดนันนะคะนะยามกลางคืนก็เหมือนกันนะขึ้นต้นด้วยวันยามประจำวันนะคืนวันอาทิตย์ก็ขึ้นต้นด้วยหนึ่งห้สองหกสดส,สี่แล้วก็หนึ่งนะคะนี่คือการใช้ยามการใช้ยามเพราะฉะนั้น อันเนี้ยไม่ใช่เอาไปใส่ที่ภพหินะอวันอาทิตย์อยู่ที่หินะไม่ใช่ค่ะต้องดูฐานที่หนึ่งอ่ะดาวอาทิตย์อยู่ในภพไหนกับภพนั้นแหละค่ะเป็นภพเริ่มต้นของวันนั้นเราต้องไปหาดาวในดวงนะคะว่าเนี่ยพวกนี้อาจารย์จะเริ่มสอนอันนี้ว่าอ่าพวกนี้จะเป็นวันเสาร์ นะคะเราก็จะดูดาวเสาร์เป็นหลักบังเอิญบังเอิญมันก็อยู่ภพอัตตะเพราะว่าอัตตะเกิดวันเสาเป็นเลขเจดนะคะเราก็จะขึ้นด้วยเจ็ดห้าสามหนึ่งหกสี่สองแล้วจบลงด้วยเจดค่ะพรุ่งนี้นะคะอาจารย์จะเริ่มให้อย่างนี้แต่เริ่มตอนบ่ายนะคะตอนบ่ายเป็นตอนเช้าแม่บ้านมาทำงานเนี่ยอาจารย์จะ พสไม่ได้นะคะก็คืนก็ร้องเป็ 7, แล้วก็4ี่หนึ่งห้าสองหสามนี่คือการดูยามใช้ยามอัตการนะคะยามอัตการกับจรวันต่างกันค่ะนะคะแล้วเราก็จะดูพวกนี้อาจารย์จะสอนให้อันนี้ก็คือการใช้ยามประจำวันเห็นไหมคะเนี่ยเวลาเนี่ยปัดเมื่อ ก้าสิบนาทีอ่ะคือ1ชั่วโมงครึ่งบางครั้งจะตัดทุกหนึชั่วโมงครึ่งนะคะก็แคปด้าจอไว้เลยแล้วก็ตัดยามนะคะหกโมงหนาทีถึง7จ็ดสามสถึง9ก้หนึ่งนาทีถึง10บสาอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วนี่คือลำดับยามนะคะนี่คือลำดับยามเพราะฉะนั้นต้องต้องเก่งค่ะต้องเก่งยามก่อนต้องวันนี้ คุณก็พูกนี้จะเรียนวันนี้คุณก็ท่องยามให้ได้นะคะท่องยามให้ได้นะวันอาทิตย์เนี่ยอะไรวันจันทร์อะไรอังคารอะไรเพราะพู้นี้อาจารย์จะสอนแล้วอาจารย์ไปเร็วนะคะเพราะนั้นคุณต้องทบทวนนี่ยามก็หนึ่งชั่วโมง30นาทีแบ่งออกเป็นสมตอนเห็นไหมคะนี่สำคัญนะตอนละ30นาที เราะนั้นตอนที่หนึ่งอยู่ที่ฐานที่หนึ่งตอนที่สองอยู่ที่ฐานที่สองตอนที่สามอยู่ที่ฐานที่สามเห็กนะคะเนี่ยต้นยามเนี่ยนะคะในช่วงสามสิบนาทีแรกใช่ไหมอาจารย์ก็จะบอกให้ดูฐานที่หนึ่งกลางยามเนี่ยให้ดูฐานที่สองนะคะมันก็จะบอกอย่างเงี้ยกลางยามให้ดูฐานที่สองนะคะต้นยามให้ดูฐานที่หนึ่ง ต้นยางมดูฐานที่หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาตัดสิทว่าเป็นดาวอะไรในยามนั้นๆแล้วอยู่บนฐานอะไรลากในแนวดิ่งเห็นไหมคะมันจะไม่ได้อยู่ในฐานเดียวกันเสมอมันจะสลับฐานกันตามดวงชะตาเราค่ะท้ายามก็จะอยู่ที่ฐานที่สามนะคะท้ายามจะอยู่ที่ฐานที่สาม นะคะอ่าเราก็จะมาดูเห็นไหมคะมี9กเลิกเลิกละสิบนาทีเห็นไหมคะยามมี9กเลิกเลิกละสิบนาที10บนาทีแรกก็คือเลิกทาสาไปหาบริวารหาพนักงานมาทํางานนะคะเลิกที่สองเป็นเลิกคหาปติก็ค,คนรวยไปเดือขายสินค้าเลิกที่สมในายามต้นเนี่ยนะคะ เป็นโจราเป็นเลิ่โจรก็ไปทวงหนี้ไปป้นเขาไปล้วงกระเป๋าเขาก็จะได้นะคะส่วนกลางยามอ่ากลางยามเลิกที่ดึงเป็นเสนาปฏิก็หมายถึงข้าราชการชั้นพี่น้อยก็ไปสอบแข่งขันนะคะแล้วก็การละทันนี่ก็หมายถึงเป็นนักฆ่าไปหามือปืนหรือว่าคนเดินเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเขาเป็นนักฆ่านะคะ แล้วก็เริกรายาเนี่ยก็หมายถึงมิตรแท้เพราะนั้นเราจะไปหาเพื่อนเนี่ยหรือว่าเพื่อนเดินเข้ามาเนี่ยคนเดินเข้ามาการละทันก็ไม่เคยดีเท่าไหร่ประปราเราคนมากัลยาก็ดีกว่าเธอเั้นเ,เดี๋ยวดูต่อนะคะ